ชื่นใจจริงๆเลยเนี่ยเวลาฟังเพลงนี้ทีไรเนี่ย เพราะว่า เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ด้อยโอกาสแล้วจึง จำจะต้องมาบวชเรียนนะไม่ใช่นะ ต้องเป็นผู้มีบุญสั่งสมดีอย่างดีแล้ว จึงจะมีโอกาสได้มาสวมผ้าชุดสุดท้ายไอ้ตรงนี้ได้ที่จริงการที่จะให้มีศาสนทายาทมันไม่ได้ยากอะไร ไม่ต้องไปเอาวิธีแบบทางโลก เอาวิธีแบบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแหละ แค่เราปรับปรุงตัวเราเองให้มันถูกวัตถุประสงค์ของการบวช จะเป็นพระเป็นเณรก็ตาม ว่า เราบวชมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ก็ทำตามนั้นแหละ เจริญศีลสมาธิปัญญาบำเพ็ญสมณธรรมไป ส่วนมันจะแจ้งหรือไม่แจ้งกันแล้วก็ช่างมัน เราจะมีปีติสุขทุกวันของความเป็นพระเป็นเณร ที่เราพยายามชำระกายวาจาใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ด้วยการบำเพ็ญสมณธรรม คือเจริญศีลสมาธิปัญญาให้มันเกิดขึ้นทุกๆวัน ให้สงัดจากกามจากอกุศลธรรม ละวิตกวิจารเข้าถึงปีติสุข เอกคตาคือใจเป็นหนึ่ง ทีนี้พอมันมีปีติสุขเนี่ยแม้อยู่วัดตามลำพังองค์เดียวไม่ช้าเดี๋ยวก็เต็มวัด อะไรเต็มวัด พุทธบริษัทสี่นี่แหละจะเต็มวัด เพราะพอเรามันมีปิติสุขเนี่ย พอลองพระนี่มีปิติสุขนี่นะจ๊ะ ไม่ต้องการอะไรหรอก มันอยากอยู่เฉยๆนิ่งๆมีความสุข ใครเข้าใกล้ก็ อยากจะชวนเขาสั่งสมกุศลธรรมให้เขาละชั่ว ชวนเขาทำความดีและทำใจให้ผ่องใส ให้บริสุทธิ์ ด้วยการหยุดจากนิ่ง ซึ่งทางโลกเขาไม่คุยกันหรอกเรื่องเหล่านี้ เขาก็บอกต้องลุยกัน ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ สารพัดมันมีแต่เรื่องของเราร้อนเพราะมันไม่หมูเนี่ย ทางโลกมันไม่ได้หมูสักเรื่องหนึ่งเลยมันเป็นเรื่องของมารไม่ใช่เรื่องหมู นะจ๊ะ ไอ้ตรงนั้นแหละ มันมีแต่เรื่องเราร้อนพอมาฟังเรื่องเย็นๆ เอ้ยดีนี่ เหมือนเราเดินมาจากตากแดดเดินตากแดดตากลมมาร้อนพอเห็นร่มไม้ใหญ่ก็ไปนั่งพัก มันสบายใจนะมีลมพัดอ่อนๆเออสบายใจ แล้วก็อยากมาบ่อยๆอยากอยู่นานๆแค่มีอยู่องค์เดียวแค่นั้นแหละถ้า มีปิติสุขในการบำเพ็ญสมณธรรม เดี๋ยว จะมีพุทธบริษัทสี่เนี่ยเข้ามาเลยญาติโยมมาก่อน หรือแม้แต่พุทธบุตรด้วยกันเข้ามาเนี่ย มาก็มาคุยกันพอคุยเอ๊ะได้ฟังแต่เรื่องเย็นๆหู เนี่ย ฟังสบายหูดูสบายตา พาสบายใจ เห็นไหมจ๊ะ เออดูแล้วมันเบิกบานก็อยากเข้าใกล้ เดี๋ยวก็เอาอาหารมาถวายเห็นไหมจ๊ะ ถวายไปเราก็จะบอกอานิสงส์เขาเนี่ยที่ถวายนี่นะ รู้ไหมว่าได้อะไรที่ถวาย เขาก็อยากรู้ พอเขารู้ก็อยากถวายอีกนี่นะ ที่ เอามาถวายเนี่ยได้ตั้งห้าอย่างทีเดียวถวายอย่างได้ห้า นี่นะ ถวายอย่างก็เลยถวายอาหารอย่าง แต่อาหารหลายอย่างรวมแล้วเป็นอย่างเดียว ได้ห้าได้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ อายุจะยืนนะ เพราะว่าให้ความมีอายุแก่พุทธบุตรเนี่ยก็คุยกันไปคุยธรรมดาไม่ต้องไปเทศเถิดอะไรหรอก คุย ครูไม่ใหญ่ก็เทศไปเป็นเหมือนกัน แต่เห็นเป็ดเทศได้ก็เลยเอ้า เราก็ต้องเทศ ไอ้ที่มานั่งพูดทุกวันเนี่ย ก็เพื่อ จะไม่ให้ตัวเองเป็นหนี้ เพราะครูไม่ใหญ่ฉันข้าวทุกวันที่ญาติโยมก็มาถวายเนี่ย กลัวเป็นหนี้ เราจะไปเอาเขาอย่างเดียวได้ยังไง เราก็ต้องให้เขามั่งสิ แต่ไม่ใช่ให้เงินให้ทองนะ เราให้ธรรมะ ก็คือให้ความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แบ่งปันกันไป เพราะเขาอุตส่าห์เลี้ยงชีวิตเรา เราก็เลี้ยงหล่อเลี้ยงจิตใจเขาด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็รู้เรื่องอะไรก็มาคุยให้ฟังเนี่ยพระเทศไม่เป็น มาคุย พูดได้เฉพาะกับนักเรียนอนุบาล ขั้นมัธยมประถมมัธยมอะไรพูดไม่ได้หรอกได้แค่อนุบาลไปทั่วโลกแค่นี้ ให้เขารู้เรื่อง ภพสามนิพพานโลกันแค่นั้นแหละเรื่องนิดๆที่พูดคุยทุกวันเพื่อชำระ ไม่ให้ตัวเองเป็นหนี้ก็เขาให้เรามาเราก็ให้เขาไว้มั่ง ก็คุยอยู่ทุกวันนี่แหละอิทธพะ พุทธบุตรคิดอย่างนี้นะ โยมมาแล้วบอกนี่ได้อายุนะ ได้วรรณะได้สุขะได้พละ ได้ปฏิภาณได้ห้าอย่างรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันไป โยมก็ alert สิ เอ๊ะดีนี่พรุ่งนี้มาอีก อ่ะแล้วก็บอกต่อทีนี้นะ ถ้าให้ทานของที่เลิศจะได้ของเลิศ ถ้าให้ทานของไม่เลิศก็ได้ของไม่เลิศ เห็นไหมมีทาสัตทานสหายทานและอะไรสามีทานเห็นไหมทานทั้งหลายอย่าง เขาก็กลับไปคิดสิ เอ๊ะเราจะทำทานแบบ ทาสัตทานให้ของที่มันหยาบกว่าของที่เรา รับทานหรือว่าจะให้ของเสมอกับเราหรือที่ให้ของดีกว่าเราข้าวปากหม้อเอ๊ะอานิสงส์มันได้ไม่เหมือนกันนะ อืม เรื่องอะไรเราจะมาเอาสองอันนั่นแหละ เราเอาสุดยอดเลยดีกว่า พรุ่งนี้ก็จะได้อาหารอร่อยมาแล้ว พูดให้เขาฟังสิจ้า ได้อาหารอร่อยมาแล้วเนี่ยเพราะเขาอยากจะทำแบบสามีทาน ทำทานอันเลิศ เราก็ แค่บำเพ็ญสมณธรรมกันนั่นเอง ให้เขาเห็นแล้วโอ้มีปิติมีสุขใจ ให้เขาเกิดความเชื่อมั่นว่า นี่คือเนื้อนาบุญทำแล้วได้บุญจริงๆ ให้เขาเกิดความรู้สึกงั้นดิ วันนี้ถ้าทำบุญแล้วได้บุญจริงๆแต่ถ้าเขาเกิดความรู้สึกมันชักไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจอะไรเนี่ยไม่ชัวร์อะไรเงี้ย ไม่ได้ต้องให้เขาชัวร์ป้าบเลย เออใช่เลย นี่ เนื้อนาบุญเห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวก็ได้มาแล้ว ก็ก็เราก็ไปบอกสิว่า นี่นะ ถ้าเรามาทำคนเดียวนี่นะ เวลาจะทำอะไรต่อไปในอนาคตเนี่ยมันต้องทำตามลำพัง ไม่มีพวกพ้องบริวารใครมาเป็นมือเป็นเท้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเอางี้สิ เวลามาอย่ามาคนเดียวไปชวนคนอื่นเข้ามาด้วยให้เขามาทำความดีแล้วเราก็จะมีอานิสงส์นะ ภพชาติต่อไปจะมีพวกมีพ้องมีบริวารดีๆทั้งนั้นมาสนับสนุนให้ ภารกิจธุรกิจการงานของเรานี่ราบรื่น ถ้ามีพรรคมีพวกความสะดวกมันก็มีถ้าไม่มีพรรคมีพวกความสะดวกก็ไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาชวนคนอื่นมาทำนะ เพราะเขาอยากจะได้ไอ้ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆพูดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เกิดกุศลศรัทธาอยากบวชศาสนาทายาทเกิด เกิดโดยผู้ที่อยากบวชอย่างแท้จริงแล้ว ทีนี้ก็แข็งแรงสิ พระพุทธศาสนาก็แข็งแรงเลย ชุมชนอบอุ่นแล้วตอนนี้ แต่เดิมอบอ้าวเพราะพอดีจะฟังคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้จะอบอุ่นแล้ว ก็จะทยอยกันมาบวชเลยแล้วก็บอกไป เออนี่โยมถ้า ตัวเองบวชไม่ได้นะเอาลูกของตัวบวชสิ จะได้เป็นญาติพระศาสนาถ้าโยมมาถวายอย่างเงี้ยโยมไม่ได้เป็นญาติหรอก ไม่ได้เป็นญาติของพระศาสนาหรอก อย่างมากก็เป็นแค่คนรู้จักกัน มันก็ยังห่างๆอยู่ นี่มันเครือเดียวกันนี่นะ เครือเดียวเหมือนกล้วยเลยนะ กล้วยเป็นเครือเนี่ยรู้จักไหมเขาเรียกเครือญาติ นี่เพราะนั้นเอาลูกมาบวชสิได้ไหม ได้ลูกมาบวชแล้ว มันก็จะไปเรื่อยๆเลยแล้ววัดมันจะร้างได้อย่างไรไม่มีทาง นี่เราก็ช่วยเหลือโยมอีกหน่อยหนึ่งคือเราทำวัดให้สะอาด ทำวัดให้สะอาดแปลว่า เราให้เกียรติโยม ว่าเรายินดีต้อนรับโยม แต่ถ้าเราทำวัดให้สกปรกเลยนะให้มันรกรุงรัง โยมก็ไม่อยากเข้า เพราะว่าเขามีความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ให้เกียรติเขา ทำวัดให้สกปรกอย่างนั้นนะรกรุงรัง เวลาก็จะไปซื้อของในตลาดเข้าไปในร้านเขายังดูหีบห่อกันเลยดูกล่องก่อน สะอาดเออเชื่อ ในกล่องนั้นต้องดี นี่เห็นไหมมันก็มีขั้นมีตอนของมันไป วัดไม่มีวันร้างเด็ดขาด พุทธบุตรจะแน่นวัด ดูสิร้อยเก้าสิบห้า ร้อยเก้าสิบหกไร่ยังไม่พอเลย นี่ขยายมา สองพัน กว่าไร่ยังไม่พอเลย แต่ละประเทศเรียกร้องทั้งนั้นแม้ตะวันออกกลาง นี่แหละจ้ะ นี่ไม่ใช่โม้นะ เมานิดหน่อย เรามาอยู่ในผ้าชุดสุดท้ายแล้ว เราต้องมีความปลื้มปิติยินดีเราเดินผิดทางกันมานานแล้ว ที่จะรักษาพระศาสนาไว้คือตั้งใจดีแต่วิธีการมัน ไม่เข้าหลักวิชานะ จริงๆคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใน product ดีนะ แต่ marketing ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ทีนี้เราก็ทำให้มันดีทั้งสองอย่าง ก่อนอื่นเลยพุทธบุตรต้องปลุกตัวเองให้ มีความเลื่อมใสศรัทธาในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดี๋ยวคนอื่นศรัทธาตามตอนนี้เราอยู่ในผ้าชุดสุดท้ายจ้ะ
ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน งามจริงดังทองพอหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภัยในสังสาร ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา จงถนอมรักผ้าพื้นนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า ให้ผ้าพื้นนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อ ชาในแห่งกองทัพธรรม งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภัยในสังสาร ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสรานบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ออกแบบผ้าอัศจรรย์มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม อาชาในแห่งกองทัพธรรม